นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ จะไป ตั้งเตาแก๊สให้แม่ เราสั่งอันนี้มา1,500ว่าซะ
อาหาร
โอ้
ที่ซื้อเป็นครบโต๊ะซะ คิ้วเหรอ
โหแม่เท่าจึงนึ่งอยู่แม่โคหัน1,300รวมทั้งหัวนะ
โอ้อะไรแบบบ่ค่อยดี
บ่
แม่น บ่มันไนกี้นะไนกี้
ลักกี้
เออลักกี้
มารองเท้า
สิไปเมื่อยอยู่ฮันเด้อ หมู่เขาก็ตื่นแต่เช้าทำงาน
แหลกบัวโหยอะไร
อาหารจะเบื่อวะ
พวกไฟสมอนนี่เป็นยังไงเนาะ เอาเนาะ มันมาหอบเกลือนี่ก็จะเราบอกข้าวไป
น้ำมันแบบครึ่งขวด
เกลือโลกว่าคือ
ใส่ผ้า
เรียกจะเอาเกลือไปใส่เงามะพร้าวไว้ น่าจะขาดไป
นี่เลยพี่บ่าวเบียร์ กล่องมันใหญ่มากอะเพื่อนเอาขยะออกไปข้างนอกก็ได้ มันแก้วแกะก็ยกมือเยอะของขยะ
ไปไปไปว่าวันจะมาโคหมูมา
เราจะประกอบโต๊ะกันนะคะ
เหี่ยว
น็อต อันแนวคันปะล่ะ
เอาไปปลูกบนเหรอ
ทำเป็นหรือเปล่า
เอาไปควงไม้ ไปควงไม้เลย
นี่เลย ประกอบ โต๊ะ เก้าอี้
โอเคนะ ซื้อพิษให้แม่ ที่บอกว่าเอาแบบตั้งโต๊ะหรอวะ ตั้งโต๊ะเป็นที่บอกตั้งโต๊ะจุบเป็นโต๊ะ
<laughs>
แม่ก็คิดว่าตั้งได้
เอาไว้ทาวะเห็นสัตว์ปิ๊กแต่ถึงแล้ว
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ชั้นแรก ชั้นที่สองกำลังจะมา เอามานอนลงเดี๋ยวเพื่อน มันคว่ำหรือมันตั้งขึ้น
แต่คน เป็นแต่เพื่อนเลยเป็น
ตั้งขึ้นก่อน
นี่ค่ะชั้นที่สองกำลังจะมา ว้าวว้าว
เขาบอกว่าที่เลี้ยงสัตว์มาสัตว์โอ้ยสัตว์แต่วันนี้ถึงแล้วว่ะ
นี่เลยใกล้แล้วใกล้แล้ว แม่กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะตอนนี้เราก็มาเก็บของเหมือนเดิมเลย คนที่ทำกับข้าวอร่อยที่สุด <laughs> นี่เพื่อนมันอยากกินเอากินแซ่บมาจางแม่ไปอยู่ไหน อยากเป็นอื่นอยู่
บอก
ถามแล้วด้วยนะเราเงินเดือนเดือนละจักบาท
ร้านเอาน้อยๆนะเราของเขา
แม่อยู่ระเบียงวะ แม่อยู่ระเบียงแบบ ที่ตรงฝั่งมีน้อง
หลายคนนี่ ถาม
แม่เรียกน้องแค่แม่เรียกน้อง
เป็นแนวกินพร้อมบ่
แรกแล้วก็บ่ได้ซื้อปีหันยกละ
<laughs> ใช้งานคุ้มค่าเลย
ของเดือนละหมื่นเลย
โอ้ยไปเดินใหม่อยู่แต่ว่าเขาที่ออกถนนแล้ว
<laughs> ไหวบ่
มันเป็นนาเคยใช่ไหม
คนละ5,000 ไง
ที่สาธารณะ
ก็ไป
ก็ผิว
<laughs> เนี่ยเพิ่นน่ะเพิ่นต้องมาจ่ายเงินเดือนเขาเด้อเนี่ยเขาตกลงกันแล้วเด้อ เขาคุยกันแล้วนะก่อนแต่งงานนะ
ไปเงินเดือนผิว
ใช่
เดือนเท่าไหร่
5,000เพิ่นทำไมเงียบ
อ๋อ หมดยินละ
หูไม่ค่อยดีตอนนี้
อืม
หูเป็น
ไม่ได้แค่คือหูใช่ไหมเนี่ย ซื้อแก๊สมาแต่เมื่อพุ่นนะบ่ทันได้ใช้อยู่นะคะทุกคน ได้ใช้แต่ถังมัน ด้านนอกนะคะ ก็กำลังปอกขนุนนะไปดูขนุนหน่อย มีลูกเดียวที่ใหญ่แล้วก็พร้อมกิน มันบ่เน่าบ่ล่ะแม่ นี่ใช่มาเอามันก็เป็นตาแซ่บเหรอ เมื่อวานเนี่ยมันแตกแบบนี้
เออมันแตกข้างเอาตัดอย่าไปตัดมัน
มันเป็นเคล็ดลับก้นครัว
มันบอกกี้เข้าแล้วแค่เขาออกบาร์นะ
มันไปตามมา
บาร์
กินหมดเนาะเอิญมาอันนี้ขนุนลูกใหญ่มากเหมือนเดิมเลย
เวลาทอดลูกแล้วกันตัด
นี่เลย
นั่ง
ด้านนี้ไม่เน่านะคะ ว้าว มันมี3 ชั้นอยู่ได้เพื่อน
อืม
ผลึกสุ่ม
สองสอง
สันเทิงเลย ยกเรียกก่อน
เพื่อมาทำไม
เดี๋ยวมันที่เขามันเละ